การเป็นแม่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน สังคมมักจะพูดถึงการเป็นแม่ว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่มักจะไม่มีใครแชร์ถึงเรื่องราวของช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อย ที่ต้องอดทน ต้องฝ่าฟันกับความยากลำบากต่างๆ อย่างที่คนเป็นแม่ต้องเจอ ชมเองก็เรียนรู้มาตลอดนะคะ ตั้งแต่ท้องจนลูกก็อายุสามขวบกว่าละ การเป็นแม่เนี่ยมันให้ทั้งความรู้สึกตื่นเต้นดีใจ ทั้งความกังวล หรือแม้แต่รู้สึกผิดในบางครั้ง รู้สึกตื่นเต้นทุกๆครั้งที่ได้เห็นพัฒนาการของเขา กังวลว่าเราจะเลี้ยงดูเขาได้ดีไหม หรือแม้แต่รู้สึกผิดว่าเราให้เวลาเขามากพอหรือเปล่า รู้นะคะว่าไม่ได้อยู่คนเดียวลำพัง แต่บางครั้งมันก็เหมือน เหมือนคนอื่นไม่เข้าใจ แต่คุณไม่ใช่แม่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ สิ่งที่สะท้อนออกมาบอกว่าคุณเป็นแม่ที่ดีที่สุด และได้ทำเต็มที่แล้ว คุณอาจจะรู้สึกผิด แต่มองอีกมุมหนึ่ง ชมอยากให้คุณภูมิใจ ว่าแม่แบบคุณทำได้ทุกอย่าง และคุณควรภูมิใจในคนคนนี้ คุณค่าที่เราคู่ควร